ที่ปราสาท บ้านบุใหญ่ใหม่นะครับ พอดี ที่แล้วเรามาพอดีวิดีโอ หายครับเลยต้องมาใหม่ครับ มาถ่ายทำใหม่ครับ นะครับ นี่คือ เป็น เศษหินของปราสาทบุใหญ่หมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ฝั่ง ขวานี่ก็นี่ครับ นี่ครับคือฐานของตัวปราสาทครับ แล้วก็ขุด ค่อนข้างกว้างเลยครับ ปัจจุบันก็มีรั้ว ล้อมรอบนะครับ ครับหินแต่ละก้อนครับ เหมือนเดิมครับทุกก้อนก็ต้อง เขียนรหัสไว้ครับ ว่าอยู่จุดไหนจุดไหนครับ เวลานำไปประกอบก็จะนำไปประกอบไว้ที่เดิมครับ ครับ เดี๋ยว ทีนี้เราก็จะเดินทางไปที่ น้ำตกวัดภูแก้วครับ พอดีได้ข่าวว่า มีภาพสี หลายพันปีครับแล้วก็ จะเข้าไป ชมข้างในแล้วก็ไปถ่ายทำต่อครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าบันครับเริ่มก่อไว้ก่อนนะครับ ก่อเป็นรูปร่างไว้ครับว่าประมาณไหนครับอันนี้ก็คือเฉพาะฝั่งเดียวนะครับ ใหญ่มากเลยครับ ชุดนี้จะเป็นชุดหน้าบันของแต่ละฝั่งครับเริ่มนำมา ประกอบไว้ก่อนครับ โอ้โห นี่ขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวไงเราก็จะ เดินทางไป ดูภาพ สี หลายพันปีที่น้ำตกวัดวังภูแก้วต่อนะครับ นี่ครับเสริมเหล็กเสริมโครงสร้างไว้ครับ นี่ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่เทียบกับผมนะครับเนี่ย ใหญ่มากเลยครับ โอ้โหดูหินแต่ละก้อนครับ นี่ครับนี่ก็เป็นยอดของตัวปราสาทประธานนะครับ มีขนาดใหญ่เลยครับ ของเขาก็จะมีประมาณ 4-5 ชั้นนะครับ เป็นคล้ายๆยอดสามเหลี่ยมขึ้นไปนะครับ นี่เป็นเสา กรอบประตูครับ ก็หวังว่าเร็วๆนี้เราคงจะได้เห็นตัวปราสาทบุใหญ่นะครับ แต่ช่วงนี้ก็น่าจะเหมือนต้องรองบ ก็สอบถามทางพี่เขาแล้วก็น่าจะของบทางอบจ.ด้วยครับ ถ้าได้งบมาเขาก็ จะเริ่มก่อเป็นตัวปราสาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาประตูหลอกนะครับ ก็เป็นประตูไว้หลอกครับเพราะว่าสมัยแต่ก่อนน่าจะเป็นประตูแบบไม้นะครับ ปัจจุบันมันผ่านมาเป็น พันปีครับเขาก็เลย ไม่เห็นแล้วครับประตูหลอก เนี่ยประตูหลอก นี่ครับ ทับหลังอันนี้น่าจะเป็นทับหลังทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับ อยู่หลังโรงเรียนบัวใหญ่ครับข้างหน้าก็เห็นรถวิ่งก็เป็นถนนมิตรภาพหมายเลข24นะครับ นี่ครับฐานนะครับ ด้านล่างเขาก็ขุดกว้างเลยครับแล้วก็ มีช่องระบายน้ำอยู่ครับ นี่ฐานของ ตัวปราสาทครับ ยังไงก็ ฝากทุกท่านรอติดตามใน คลิปของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็ จะออกนำมาเสนอครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเดินทางไป น้ำตกวัดพระภูแก้วก่อนครับ ไปถ่ายภาพผีต่อครับ ครับ โห โหกว้างมากนี่ครับ ฐานของมันครับ แล้วเขาก็ขุดแบบค่อนข้าง กว้างไปเลยครับ ขุดดูชั้นหินด้วยเผื่อเจอวัตถุโบราณด้วย นี่ครับอันนี้ นี่ขนาดไม่ขนาดเล็กของตัวปราสาทนะครับ ฐานมันครับ เพราะว่าของบ้านเราก็พิมายครับใหญ่สุดมีความสูง28 เมตร รองลงมาก็พนมรุ้ง ทางคลิปเราก็ได้ทำไว้แล้วครับ ปราสาทพนมวังก็ ใหญ่เป็นอันดับ5ของประเทศครับเนี่ย ดูหินแต่ละก้อนครับ แต่ก่อนเป็นเนินดินนะครับแล้วก็มีต้นไม้อยู่ด้านบนครับ ส่วนใหญ่หินก้อนเหมือนเดิมครับต้องมีรหัสครับ ก็เขียนไว้ครับว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนครับ ถ้าประกอบก็เขาก็จะประกอบไว้ที่เดิมครับ นี่ครับดูขนาดครับ ดูหินแต่ละก้อนครับโอ้โห ก็รอชมกันครับว่าจะได้บูรณะตอนไหนครับ วันนี้ขอเดินทางก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะครับ